อีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีชาวอเมริกันเขาตัดสินใจเทขายหุ้นเทสลาทั้งหมด 22 ล้านหุ้นมูลค่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะคะ 3,580 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะขายหุ้นขนาดนั้นมูลค่าขนาดนั้น ปรากฏว่าเขาก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ มีนักวิเคราะห์วิเคราะห์ไปถึงว่าการที่อีลอน มัสก์เนี่ยขายหุ้นเทสลาที่กำลังเติบโตทั่วโลกขนาดนี้ เพราะว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนกับ Twitter ตรงนี้นักวิเคราะห์วิเคราะห์นะคะ แต่ว่าอีลอน มัสก์เขาก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยอะไร แต่ข้อเท็จจริงเขาเทขายหุ้นจริงค่ะ ข้อมูลจากคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐระบุนะคะว่าเนี่ยค่ะอีลอน มัสก์เนี่ยค่ะโอ้โหรู้สึกว่าเขาจะมีท่าทีที่สดใสมากๆนะตอนที่เปิดตัวเทสลาหรือแม้กระทั่งเข้าไปฮุบทวิตเตอร์
ก็ คือนอกจากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในโลกแล้วก็ยังมี
เป็นบุคลิกใช่ไหม ค่ะ
character ที่โดดเด่นแบบนี้ด้วย
นี่ไงเขาชอบทำอะไรแบบต้องพูดตรงๆอ่ะเพี้ยนๆแต่ก็คนรวยทำอะไรเพี้ยนก็ได้น่ารักนะ
ครับ
ขายหุ้นเทสลารอบใหม่จำนวน 22 ล้านหุ้น เมื่อวันอังคารแล้วก็วันพุธที่ผ่านมาทำให้มูลค่าของหุ้นเทสลาที่เขาขายออกไปมีทั้งสิ้นเกือบ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทนะคะแต่ท้ายที่สุดแม้ว่าเขาจะขายหุ้นไปขนาดนั้น แต่เขาก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเทสลาอยู่คือ 13.4% และเมื่อเดือนที่แล้วนะคะมัสก์ก็ได้ขายหุ้นเทสลาไปรอบหนึ่งคือมูลค่า 3,950 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 1.3 แสนล้านบาท เพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาเข้าซื้อแพลตฟอร์ม Twitter มูลค่า 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ
ครับ
1.5 ล้านล้านบาทนะคะ จากข้อมูลบริษัทวิจัยทางการเงินในสหรัฐพบว่าอย่างนี้ค่ะมัสก์เนี่ยได้ขายหุ้นเทสลาออกไปกว่า 94 ล้านหุ้นในปีนี้ ขณะที่ราคาหุ้นเทสลาหากนับตั้งแต่ต้นปีมูลค่าหุ้นปรับลดลงกว่า 60% ส่งผลให้หุ้นเทสลาเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีผลตอบแทนแย่ที่สุดในกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ และก็บริษัทเทคโนโลยีของปีนี้ นี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ย ขายหุ้นได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ราคาหุ้นของเทสลาคือร่วงลงมา 60% ทำให้มัสก์เนี่ยสูญเสียความมั่งคั่งลงไปมาก มัสก์เพิ่งสูญเสียตำแหน่งบุคคลร่ำรวยที่สุดในโลกให้กับแบร์นาร์ด อาร์โนเจ้าของบริษัทสินค้าหรู หรือว่าแบรนด์เนม LVMH นะคะ ส่วนสาเหตุที่มัสก์เทขายหุ้นเทสลาอย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์นะเขามองว่ามัสก์เนี่ยจะใช้ผลกำไรจากการขายหุ้นเทสลาเพื่อจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนหนึ่งที่เขากู้จากสถาบันการเงินเพื่อเข้าซื้อ Twitter นั่นเอง